Honda Click 160 โฉมใหม่จะมากี่โมง จะมีจอสีตาม PCX ไหม Honda Click 160 รถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์สายสปอร์ตจากค่ายปีกนก จะทำการเปิดตัวตามมาในอนาคตหรือไม่ หลังจากที่ฝาแฝดร่างพรีเมียมอย่าง PCX 160 ได้ทำการปรับโฉมเพิ่มหน้าจอแสดงผลแบบสี และเพิ่งทำการเปิดตัวในไทยไป แต่เมื่อไหร่กันที่รถร่างเพียวคันนี้จะทำการปรับโฉมตามมาบ้าง เพื่อต่อกรกับคู่แข่งที่ใกล้เคียงที่สุดอย่าง Yamaha Aerox Alpha 155 แน่นอนว่าถ้าเราต้องการวิเคราะห์เวลาในการเปิดตัว Honda Click 160 รุ่นใหม่ว่าจะเกิดขึ้นตอนไหน วิธีที่ง่ายที่สุดก็คงจะไม่พ้นการย้อนไปดูช่วงเวลาที่รถรุ่นก่อนทำการปรับโฉม โดยรถโฉมล่าสุดที่วางจำหน่ายอยู่ในตอนนี้ถูกเปิดตัวมาตั้งแต่ช่วงต้นปี 2022 ส่วนรถเจนก่อนหน้าในสมัยที่ยังใช้เครื่องยนต์ลูกเล็กกว่า ก็ทำการเปิดตัวในช่วงต้นปี 2018 จากข้อมูลตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่ารถโฉมเก่าวางจำหน่ายอยู่นานถึง 4 ปี ก่อนจะเปลี่ยนโฉมมาเป็นรุ่นที่เราเห็นกันอยู่ และถ้าเราย้ายไปมองที่ฝาแฝดร่างอ้วนอย่าง PCX 160 ที่เพิ่งเปิดตัวไป เราก็จะพบว่ารถรุ่นนั้นก็ถูกจำหน่ายมานานถึง 4 ปีก่อนได้รับการปรับโฉมเช่นเดียวกัน ถ้าหากเราอ้างอิงข้อมูลตามนี้ เราก็น่าจะได้เห็น Honda Click 160 ทำการปรับโฉมเร็วสุดในช่วงต้นปี 2026 และต้องไม่ลืมว่าปีนี้ค่ายปีกนกก็อาจจะต้องหาช่วงเวลาที่เหมาะสม เพื่อทำการเปิดตัวรถสกูตเตอร์สายลุยอย่าง ADV 160 ที่มีแนวโน้มว่าจะทำการปรับโฉมเพิ่มหน้าจอสีในปีนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือจากประเทศอินโดนีเซีย ว่ามีการค้นพบรหัสการพัฒนารถสกูตเตอร์สายลุยรุ่นใหม่โผล่มาแล้วด้วย ซึ่งอินโดนีเซียก็เป็นประเทศที่ได้รับสิทธิ์การเปิดตัวรถสกูตเตอร์ในคลาส 160 ไม่ว่าจะเป็น PCX 160 ADV 160 Click 160 รวมถึง Stylo 160 ก่อนประเทศไทย ทางด้านสเปคของตัวรถนั้นคาดว่าเครื่องยนต์จะยังคงใช้รหัส ESP Plus 1 สูบ 157 cc ลูกเดิมที่ใช้อยู่ แต่ทำการปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอกใหม่ให้ดูทันสมัยมีความบึกบึนมากขึ้น และอาจจะมีการติดตั้งหน้าจอแสดงผลแบบสี TFT พร้อมระบบเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือ Road Sync เข้ามาแบบเดียวกับพี่น้องรุ่นอื่นของค่าย ซึ่งเป็นแนวทางเดียวกับที่คู่แข่งที่ใกล้เคียงที่สุดของมันอย่าง Yamaha Aerox 155 แต่สิ่งที่เราบอกได้เลยว่ารถที่จะทำการเปิดตัวในไทยหลังจากนี้ก็คงจะมีแต่รุ่นที่ใช้ดิสเบรกหน้าหลัง พร้อมการติดตั้งระบบ ABS เข้ามาให้แล้วเท่านั้น เนื่องจากกฎหมายกำหนด
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย